ตอนนี้ผม เลยอยากจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ กับ ผู้ปฏิบัติทั่วไปนะครับในการที่จะ มา พูดหรือมาทำความเข้าใจ กับผู้ปฏิบัติทั้งหลายว่าในการปฏิบัติธรรมนั้นที่เรานึกว่ายากๆนั้นแท้จริงไม่ได้เป็นของยาก เป็นของที่ง่ายมาก แล้วก็การปฏิบัติธรรมที่เรานึกว่าเป็นของ ไม่ใช่สำหรับบุคคลทั่วไป เป็นของพระสงฆ์เป็นของแม่ชีหรือเป็นของผู้ที่มีปัญหาทางของชีวิตเนี่ย อันนั้นเป็นความเข้าใจที่ยังคลาดเคลื่อนอยู่ การปฏิบัติธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของ มนุษย์ทุกๆคน ถ้าเราเข้าใจนิดเดียวเรื่องการปฏิบัติธรรม เราสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ตลอดเวลา ในชีวิตเราและวันนี้ก็จะได้มา พูดให้ท่านทั้งหลายฟังว่าการปฏิบัติธรรมนั้นง่ายมากและสามารถทำได้ตลอดเวลานะครับ ดูที่ผังนี้ ผังนี้เรียกว่าผังภพภูมิ ผังนี้ ผมได้ไป ไปย่อมาจากพระไตรปิฎก ในพระไตรปิฎก ท่านได้กล่าวไว้ว่าพวกเราทั้งหมดที่นั่งตรงนี้เนี่ย จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆทั้งหมดสามสิบเอ็ดภพภูมิ และสามสิบเอ็ดภพภูมิที่พวกเราทั้งหลายจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดนั้นมีอะไรบ้างจะนับให้ดูนะครับหนึ่งสัตว์นรกสองอสุรกายสามเปรตสี่เดรัจฉานห้ามนุษย์ เทวดาอย่างเดียวนี้มีหกชั้นห้ากับหกเป็นเท่าไหร่ รูปภพมีอีกสิบหกชั้นเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดและอรูปภพมีอีกสี่เป็นสามสิบเอ็ดนี่คือสามสิบเอ็ดภพภูมิที่เขาว่ากันว่าทั้งหมดนี่แหละ ไม่เว้นแม้แต่คนเดียวจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในสามสิบเอ็ดภพภูมินี้ แล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะสามสิบเอ็ดภพภูมินี้คืออะไร ทำไมแต่ละคนแต่ละคนถึงจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดด้วยไม่ไปไม่ได้หรือ การอธิบายเรื่องภพภูมิให้พวกเราทั้งหลายเข้าใจดีไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรียบเทียบว่าภพภูมิหนึ่งเนี่ยเทียบเท่ากับอะไรที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็จะเปรียบเทียบว่าหนึ่งภพภูมิเนี่ยเทียบเท่ากับหนึ่งประเทศ เราอยู่ในโลกนี้ มีประเทศประมาณสองร้อยกว่าประเทศเช่นประเทศไทยประเทศอเมริกาประเทศอังกฤษประเทศฝรั่งเศส อันการที่จะไปท่องเที่ยวตามประเทศต่างๆเหล่านี้ในโลกเนี่ย ทางที่สะดวกที่สุดคือไปโดยเครื่องบิน เราก็ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ เอาตั๋วเครื่องบิน พาสปอร์ตวีซ่าไปให้เจ้าหน้าที่เขาดู เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะเอาตัวเราเนี่ยขึ้นเครื่อง แล้วเครื่องบินที่มีตัวเราอยู่ในเครื่องเนี่ยก็จะบินไปตามประเทศต่างๆที่เราต้องการ จะเห็นได้ว่าการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศนั้นใช้ตัวเราเนี่ยอยู่ในเครื่องบินนั้นและบินไปบินมา แต่ในขณะที่การเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศใช้ตัวเราบินไปบินมาผมถามหน่อย แล้วการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างภพภูมิล่ะเขาใช้ตัวเราเนี่ยบินไปบินมาระหว่างภพภูมิใช่หรือไม่ ตอบว่าไม่ใช่ เขาใช้อะไรเดินทางระหว่างภพภูมิทราบไหมครับ เขาใช้จิตเดินทาง เพราะฉะนั้นประเทศ ที่จิตเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวทั้งหมดมีกี่ประเทศ นี่คือสามสิบเอ็ดประเทศที่จิตเราเดินทางไปท่องเที่ยวเขาแบ่งสามสิบเอ็ดประเทศที่จิตเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวไว้เป็นสองส่วนมีมนุษย์อยู่ตรงกลาง ด้านบนของมนุษย์ขึ้นไปตัวหนังสือสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าสุคติภูมิ คือประเทศหรือภพภูมิที่จิตเราเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วมีความสุข ด้านล่างของมนุษย์ลงมาตัวหนังสือสีแดงๆนี้เขาเรียกว่าทุกขติภูมิคือประเทศหรือภพภูมิที่จิตเราเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วมีความ ทุกข์ พวกเราทั้งหมดนี้บางครั้งเราก็จะเดินทางไปท่องเที่ยวทางสุคติภูมิคือมีความสุขบ้าง แต่ในบางครั้งนะเราก็ต้องเดินทางมาท่องเที่ยวทางทุกขติภูมิคือมีความทุกข์บ้าง แต่ก็กลับวกขึ้นไปสุคติภูมิมีความสุขใหม่แล้วก็กลับวกลงมาทุกขติภูมิมีความทุกข์อีกวกไปเวียนมาสุขบ้างทุกข์บ้างวกไปเวียนมาสุขบ้างทุกข์บ้างเรียกว่าพวกเราทั้งหลายกำลังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ใน สังสารวัฏ เอาแล้วนะ ให้โยคีทุกท่านดูสามสิบเอ็ดภพภูมิให้ดีๆนะครับตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่างนี่ อ่านให้ละเอียด เมื่ออ่านละเอียดแล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิตั้งแต่ข้างบนจนถึงข้างล่างเนี่ย มีกี่ภพภูมิที่เห็นด้วยตาว่ามีจริงๆ กี่ภพภูมิครับ สองนะครับหนึ่งอะไร มนุษย์มนุษย์เห็นไหม ไหนมนุษย์ นั่งอยู่นี่นะไม่มีใครเถียงนะสองอะไร เดรัจฉานเห็นไหม พวกไหนครับเดรัจฉาน สัตว์ต่างๆนะก็คือหมาแมวเป็ดไก่นั่นเอง สามสิบเอ็ด เห็นสอง ไม่เห็นเท่าไหร่ ยี่สิบเก้าอยากเห็นไหมครับ อยากเห็นใช่ไหม หัวเราะนี่แปลว่าอยากเห็นหรือไม่อยากเห็น มีคนอยากเห็นก็มี แล้วไอ้ที่อยากเห็นเนี่ยอยากเห็นตอนไหนตอนตายไปแล้วหรือตอนนี้ ตอนนี้เลยนะ ก็จะบอกว่าอีกยี่สิบเก้าที่ไม่เห็นน่ะเราก็สามารถเห็นได้ แล้วก็ไม่ต้องรอให้ตายไปก่อนด้วยเห็นกันตอนนี้เลยเนี่ยนั่งนั่งอยู่อย่างเนี้ย แต่การเห็นนั้น แค่ไม่ได้เห็นด้วยตาเท่านั้นเอง แต่เราสามารถเห็นด้วยใจของเราก็คือสามารถสัมผัสได้ด้วยใจ เวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกดีๆนะ สบายใจ ปลื้มใจเบาใจสงบใจเมื่อนั้นเราจะเห็นด้านบนๆเนี่ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกไม่ค่อยจะดี กังวลเซ็งเบื่อ โกรธโลภหลงมัวเมาเมื่อนั้นเราจะเห็นด้านล่างๆผมจะบอกให้ว่าเมื่อไหร่เห็นที่ไหน เวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกโกรธ เวลาโกรธผมถามโยคี ใจร้อนหรือใจเย็นเวลาโกรธ โกรธมากร้อนมากโกรธน้อยร้อนน้อยใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ตามใจเรามีความรู้สึกโกรธนะ จำไว้เลยนะขณะที่ใจมีความรู้สึกโกรธนั้นใจเราสัมผัสพบสัตว์นรกทันที และ มีโกรธอย่างหนึ่งที่สัมผัสพบสัตว์นรกขุมที่ลึกที่สุด เรียกว่าอเวจีมหานรกนั่นก็คือโกรธจนกระทั่งตีพ่อตีแม่ได้ อันนั้นเรียกว่า โกรธร้อนแรงมากจนกระทั่งตีพ่อตีแม่ได้ก็จะสัมผัสสัตว์นรกขุมที่ลึกมากเรียกว่าอเวจีมหานรก ส่วนโกรธอย่างอื่นก็สัมผัสสัตว์นรกเหมือนกันแต่ขุมที่ตื้นๆขึ้นมาไม่ร้อนแรง จำไว้เลยนะเมื่อไหร่โกรธเมื่อนั้นสัตว์นรกทันที อย่างที่สองเวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงกังวล ลุกลี้ลุกลน เช่นพวกค้ายาบ้าหรือพวกเสพยาบ้าพวกนี้เนี่ย เวลา ทั้งๆที่ยังไม่โดนจับเวลาเดินไปไหนเนี่ยตาลอกแรกลอกแรกตลอดเวลาเพราะกลัวเจ้าหน้าที่มาจับ เวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึก ลุกลี้ลุกลนกังวล หวาดผวากลัวตกใจเมื่อนั้น ใจเราสัมผัสพบอสุรกาย สองแล้วนะสามเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกดังต่อไปนี้ หนึ่งขี้งก สองขี้หวง สามขี้เหนียว สี่ขี้โกง ห้าขี้เอาเปรียบของของข้าใครอย่าแตะแต่ของของคนอื่นอย่าเผลอก็แล้วกัน เวลาไหนที่ใจเรามีความรู้สึกดังที่ว่านี้เมื่อนั้นใจของท่านผู้นั้นก็สัมผัสพบอะไรทันที เปรตทันที แล้ว เวลาไหนก็ตามที่ เราเสพของมึนเมานะ หรือของเสพติดเช่นเหล้าเบียร์กัญชายาบ้า ของเสพติดพวกนี้เมื่อเสพเข้าไปแล้วเนี่ย คนที่เสพมักจะมีอาการเหมือนเหมือนกันก็คือซึมซึมสบายสบาย อยากพักผ่อนอยากนอนไม่อยากทำงาน เวลาเพื่อนมาชวนไปทำงานก็บอกว่าเอ้ยแกไปก่อนฉันขอนอนก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรามีความมัวเมาอย่างที่ว่านี้เมื่อนั้นใจของท่านผู้นั้นก็สัมผัสพบอะไรทันที เดรัจฉานทันทีจะสังเกตว่าพวกวัวควาย พวกวัวควายเนี่ยชอบจมอยู่ในปลัก แช่อยู่ได้ทั้งวัน ไม่อยากทำงานหรอก ชาวนาที่อยากจะเอาวัวควายไปทำงานก็ต้องเอาไม้แหลมๆที่เรียกว่าตักมาแทงแทงแล้วก็ ใช้เชือกฉุดมันขึ้นมาไม่งั้นมันไม่ยอมมามันอยากจะจมอยู่ในปลักสบาย นั่นคือความมัวเมา อะไรก็ตามที่ใจเรามีความมัวเมาเมื่อนั้น ใจของเราก็สัมผัสเดรัจฉานทันที สี่ภพที่ว่านี้มีใครยังไม่เคยสัมผัสภพไหนมาบ้าง สัมผัสกันมาแล้วทุกภพนะครับ ฉะนั้นออกจากนี่ไปเวลาใครมาเรียกเราว่าไอ้เปรตเนี่ยนะไม่ต้องไปโมโหเขานะ บอกว่าเออเออใช่ฉันเคยงกมาแล้ว นี่คือด้านล่างเราดูด้านบนมั้งนะครับ เวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกอยากใส่บาตร อยากเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมอยากถวายสังฆทาน ขณะนั้นใจของท่านผู้นั้นก็สัมผัสพบเทวดา และเมื่อไหร่ที่เราเข้าภาวนานะไปที่วัด ป่าไปภาวนา พุทโธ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 ก็ดี หรือไปที่วัด พระธรรมกายไปภาวนา สัมมาอรหัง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 ก็ดี หรือมาที่ยุวพุทธนี่มาภาวนาขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอก็ดี ในขณะที่ภาวนาไปเรื่อยๆนั้นใจเราจะอยู่ที่คำภาวนาที่เดียวไม่ฟุ้งซ่าน เมื่ออยู่ที่คำภาวนาที่เดียวใจจะลงสู่ความสงบ เมื่อไหร่ที่ใจลงสู่ความสงบตรงนั้น ใจสัมผัสภพรูปภพ ความสงบที่ว่านี้อาจจะลงสู่ความสงบแค่หนึ่งนาทีก็ได้ แค่สองนาทีก็ได้ไม่จำเป็นต้องนานๆณขณะที่ลงสู่ความสงบแค่หนึ่งนาทีหรือสองนาทีนั้น ใจท่านก็จะสัมผัสภพรูปภพ และถ้าเรามีเวลานะ เราก็ไปภาวนาเยอะๆ ไปหาที่วิเวก เช่นตามป่าต่างๆตามวัดป่าต่างๆแล้วเราก็ไปภาวนา ทั้งวันทั้งวันเลย จนใจลงสู่ความสงบเงียบ สงบมากเลย ตัวหายไปเลยเหลือแต่ความสงบลอยอยู่เฉยๆตัวไม่มี เพราะมันสงบมาก สัมผัสภพอรูปภพ สรุปง่ายๆก็คือ เวลาไหนก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกดีๆนะ สบายใจนะก็เหมือนขึ้นสวรรค์นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรามีความรู้สึกไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยสบายใจก็เหมือนลงนรก นั่นก็คือ สบายใจขึ้นสวรรค์ไม่สบายใจลงนรก ดีใจขึ้นสวรรค์เสียใจ ลงนรกหัวเราะ ขึ้นสวรรค์ร้องไห้ลงนรกหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้ดีใจเสียใจวนเวียนอย่างนี้หลายต่อหลายรอบแล้วนะและนั่นคือการเดินทางท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นๆอยู่เนี่ยไม่ต้องรอให้ตายไปก่อน สรุปแล้ว ภพภูมิทั้งหลายอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ใจ เข้าใจเรื่องภพภูมิหรือยัง เข้าใจแล้วนะครับว่าภพภูมินั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่ใจเราอย่างเดียว ในพระไตรปิฎกท่านเขียนว่าใจเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเคยได้ยินไหมครับ นั่นแปลว่า ของสำคัญในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าใจเรา และทุกคน มีใจทั้งสิ้น แปลว่าทุกคนมีของสำคัญที่สุดในโลกอยู่ในตัว นั้น เรามีของดีอยู่ในตัวแล้ว เราก็ต้องใช้ของดีนั้นให้ ได้ประโยชน์มากที่สุด ก็คือต้องบริหารใจให้เป็น ถ้าบริหารใจเป็นคุณจะไม่กลุ้มใจเลยแต่ถ้าคุณบริหารใจไม่เป็นคุณจะทุกข์ใจที่สุด นะมีของดีที่สุดอยู่ในตัว นั้นการบริหารใจให้เป็นเพื่อที่จะเราจะได้ไม่ทุกข์ใจเลยเนี่ย มันก็มีทางอยู่ นะครับ การที่จะบริหารใจเป็น เราต้องรู้ อาการของใจก่อนว่าเป็นยังไง ต้องวิเคราะห์ใจให้เป็นจะได้บริหารเป็นการวิเคราะห์ใจให้เป็นไม่มีอะไรดีไปกว่าเอาใจออกมาดูกันว่าใจเราเป็นอย่างไร ในการเอาใจออกมาดูนั้นผมขอผู้อาสาสมัครหนึ่งท่านนะครับเป็นสุภาพบุรุษ